สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง spamsspy Channel นะคะ แน่นอนมาคนเดียววันนี้ก็คือเราจะมารีวิวการขอวีซ่าอเมริกานะคะ แบบนักเรียนนะคะ หรือวีซ่า F วัน นั่นเองเพิ่งได้กันมาสดๆร้อนๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งตรงนี้นะคะเราเนี่ยทำวีซ่าเพราะว่าเราอ่ะจะไปเรียนภาษาที่อเมริกานะคะ เป็นเวลา หก เดือนเนาะเป็นคอร์สสั้นๆ แล้วก็จากที่ฟังกันหลายคนมา การขอมันยากนู่นนี่นั่นยากมากเลย เราก็เลยไปลงเรียนนะคะกับสถาบัน อี เอฟ นะคะ แล้วก็ในคอร์สเรียนเราเนี่ยมันก็คือรวมค่าใช้จ่ายในการทำวีซ่าไปแล้วเนาะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์ trick นะคะว่าเขาเนี่ยให้คำถามแบบไหนเราบ้าง มีการ brief มีการเตรียมตัวยังไงเราบ้างนะคะ เราจะมาแชร์ทุกคนฟังเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งข้อมูลนะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนวีซ่าท่องเที่ยวทั่วไปนะคะ คือต้องกรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะคะ ข้อมูล ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับชื่อทั่วไปของเรานะคะ นามสกุล วันเกิด อาชีพ ที่อยู่นะคะ แล้วก็ประเทศที่เคยไป อีเมล วีซ่าที่เคยได้ แล้วก็ข้อมูลทั่วไปเลยว่าแบบเออ มีญาติไหม เคยโดนปฏิเสธวีซ่าไหมนะคะ แล้วก็ข้อมูลพ่อแม่ค่ะ คือพ่อแม่ของเรานะคะ แล้วก็หลักๆเลยคือข้อมูลของสปอนเซอร์ สปอนเซอร์คือคนที่จะมาจ่ายค่าใช้จ่ายให้เราในการไปครั้งนี้นะคะ ซึ่งข้อมูลสปอนเซอร์เนี่ยเขาต้องขออันดับแรกคือ statement แล้วก็จดหมายนะคะว่าคนเนี้ยเป็นสปอนเซอร์ให้กับคนนี้นะ อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะ วันเรื่องการจองคิวนะคะ การจองคิวเนี่ยด้วยความที่เราเนี่ยทำผ่านเอเจนต์ที่เป็นที่ของ อี เอฟ เนาะเขาก็จะดูคิวให้เราแล้วก็เลือกวันให้เรา จากนั้นเขาก็จะออกเอกสารการจองคิวมาให้เราแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งในการจองคิวของวีซ่านักเรียนนะคะ มันไม่ได้รอนานเหมือนวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกวันเลือกเวลาได้เลยนะคะ แล้วก็ทำตามแบบที่เราปริ้นออกมานะคะ แล้วก็เอาไปยื่นให้สถานทูตข้างหน้านะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาบอกคำถามนะคะ ว่าคำถามเนี่ยมีคำถามไหนบ้างนะคะ ซึ่งคำถามนะคะก็คือทำไมถึงอยากไป จุดประสงค์ในการไป แล้วก็ทำไมถึงอยากไปบอสตัน แต่คำถามเนี้ยคือเราเนี่ยเลือกที่จะไปเรียนบอสตันนะคะ เขาก็เลยถามว่าทำไมถึงอยากไปเรียนบอสตัน ถ้าใครจะไปเมืองอื่น ก็อาจจะโดนคำถามว่าทำไมอยากไปเมืองนั้นๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คำถามต่อมาคือว่าทำไมถึงไม่เรียนที่ไทย แล้วก็เรียนที่ไหน พักที่ไหน โรงเรียนอยู่ที่ไหน อันนี้ก็คือหมายถึงแบบโรงเรียนที่เราไปเรียนที่นู่นน่ะ ชื่ออะไรที่ไหน แล้วก็เราพักที่ไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็โรงเรียนอยู่ที่ไหน ระยะเวลาในการเรียนเนี่ยนานแค่ไหน แล้วก็เคยไปต่างประเทศประเทศอะไรบ้าง แล้วก็ใครเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้เรา แล้วก็มีญาติอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะภาษาอังกฤษไว้ให้นะคะ ว่าคำถามภาษาอังกฤษประมาณไหนนะคะ แบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่โดนคำถามแบบ feel แบบนี้ แต่อาจจะเป็นแบบคือความหมายที่มันแปลออกมาคือประมาณนี้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ย trick ของเรานะคะ คือให้ทุกคนเนี่ยตอบเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าการที่เราจะขอวีซ่า F วัน ถูกไหมคะ เราก็ต้องไปเรียนภาษาที่นู่น ท่านทูตเนี่ยเขาก็แบบอาจจะอยากได้ความมั่นใจจากเราสักนิดนึงว่าเราเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้สามารถสื่อสารกับเขาได้ เราเนี่ยเหมาะสมกับการที่จะไปเรียนที่นู่นนะคะ เพราะฉะนั้น trick นะคะ ไปเลยค่ะ ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ ให้เหมือนแบบแสดงความมั่นใจให้เขานิดนึงว่าโอเคเราเนี่ยสื่อสารได้เข้าใจในสิ่งที่เขาถามนะคะ แต่ถ้าสมมติเราไม่เข้าใจในคำถามที่เขาถามมาเป็นภาษาอังกฤษจริง ๆ ก็ให้บอกเขาเป็นขอเขาเป็นภาษาไทยได้ แต่ถ้าจะตอบเป็นภาษาไทยเนี่ย ข้อมูลต้องแน่น แล้วก็ภาษาไทยต้องอธิบายให้ฉะฉานแล้วก็ชัดเจนนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ประกอบการตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นในส่วนตัวของเรานะคะทุกคนต่อมานะคะ ก็มาถึงวันสัมภาษณ์ค่ะ เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะทุกคน เราได้เวลาคือเจ็ดโมงครึ่งค่ะ ก็ เตรียมตัวนะคะ แล้วก็ไปถึงหน้าสถานทูตก่อนนะคะหนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ ก็ไปต่อคิวเหมือนเดิม เพราะว่าการเรียกคิวเนี่ยมันก็รันตามคิวที่เราไปต่อหน้าสถานทูตเลยเนาะเจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงอะค่ะ เขาก็จะเปิดให้เข้าไปเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะ โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างห้ามเอาเข้าไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครเอาไป เขาก็จะให้ฝากคู่กับบัตรประชาชน แล้วก็ให้ฝากเอาไว้แล้วก็ใส่เป็นแบบกำไลข้อมือให้เรานะคะ เอาเข้าไปข้างใน แต่ว่า ทุกอย่างฝากเอาไว้ แล้วก็สแกนตัวเหมือนเดิมค่ะ เหมือนผ่านเข้า gate นะคะ จากนั้นก็จะเป็นลานโล่งๆเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็มีพนักงาน staff นะคะยืนอยู่ แล้วก็เอาเอกสารใบนั้นไปให้เขาโอเค เราอะมีใบนัดตอนนี้นะ เขาก็จะพาเราเข้าไปในห้องแอร์เนาะ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ตรงเนี้ยก็ไปต่อแถวแล้วก็ไปตรวจเคาน์เตอร์ที่หนึ่งเนาะ เป็นเหมือนเคาน์เตอร์ที่แบบ ตรวจเอกสารทั่วไป ซึ่งตรงเนี้ยคือเราอะไปกับน้องแล้วเรากับน้องก็คือขอวีซ่า F วัน เหมือนกัน แต่แค่ต่างกันที่คอร์สเรียนนะคะ เราก็เลยเอายื่นเข้าไปทั้งคู่ เพราะว่าเราก็แบบเออเวลาไปสัมภาษณ์เนาะ ถ้าเรายื่นคู่ เราก็ได้สัมภาษณ์คู่กับน้อง ด้วยความที่ช่วยลดความตื่นเต้นสักนิดนึงเนาะ หรือแบบเออ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะไม่ได้คู่อะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือยื่นสองคนเลยค่ะ เขาก็ตรวจเอกสารคู่กันเลยนะคะ แล้วเขาก็แบบตรวจเอกสารทั่วไป ยื่นพาสปอร์ต ยื่น ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ที่เราเตรียมมา หรือเอกสารทั้งหมดอะค่ะ ที่ใช้ในการสัมภาษณ์ สปอนเซอร์ ข้อมูลพ่อแม่ ข้อมูลของเราทั้งหมด ที่เราเตรียมมาเป็นปึ้งๆนั่นนะคะ ส่งให้เขาไปเลยในเคาน์เตอร์แรก เขาก็จะตรวจเอกสารทั้งหมด แล้วก็เอกสาร F วัน นะคะ จะเป็นเอกสารหน้า F วัน ซึ่งเอกสาร F วัน ตรงเนี้ย เป็นเอกสารที่ทางโรงเรียนเขาจะออกให้เรา ก็คือเหมือนพอเราสมัครเรียนกับเขาไปเนาะ เขาต้องออก F วัน มาให้เรา เราถึงจะมีเอกสาร F วัน ตรงเนี้ยไปยื่นให้สถานทูตว่าโอเค เราได้ F วัน ตรงนี้แล้วนะ ให้สถานทูตช่วย approve ให้เราหน่อย แล้วก็รูปถ่ายค่ะ เหมือนเดิม ขนาด สองจุดสอง นิ้วนะคะ นี่แอบโชว์นิดนึง ก็ไม่เกินกว่า หก เดือนนะคะ ไปถ่ายใหม่นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้รูปเนี่ยเขาจะ กรอกไปแล้วใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ผ่านคอมไปแล้ว แต่ว่าให้ถือไปเผื่อไว้คนละสองรูปเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าในการที่กรอกแบบฟอร์มเข้าไปแล้วอ่ะ อาจจะไม่ค่อยชัดเขาอาจจะขอเพราะอย่างตอนเราอ่ะ เราก็โดนขอรูปเพิ่มนะ แต่ว่าเออโชคดีที่เราเอาไป ก็ไม่ต้องไปเสียเงินถ่าย แต่ถ้าสมมติใครที่ไม่ได้เอาไป อาจจะต้องไปเสียเงินถ่ายรูปใหม่นะคะ มันก็จะเสียเงินซ้ำซ้อน เพราะฉะนั้นถ้าใครดูคลิปเราแล้วก็รูปค่ะห้ามลืมนะคะ เอาไปเผื่อสองรูป แต่ถ้าไม่ใช้เขาก็คืนค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ รอค่ะทุกคน อ๋อ พอสัมภาษณ์เขาตรวจเอกสารเสร็จ เขาก็จะให้เราสแกนนิ้ว แต่ของเราเนี่ย เราได้วีซ่าท่องเที่ยวไปแล้วเนาะ เขาก็บอกโอเค เราคือได้วีซ่าท่องเที่ยวมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องสแกนนิ้วแล้วนะ แล้วก็ไปต่อคิวรอสัมภาษณ์ได้เลย ตรงนี้ละค่ะ เอาอีกแล้ว เป็นการแบบตื่นเต้นแบบการต่อที่ตื่นเต้นอีกแล้วทุกคน เพราะว่าเหมือนเดิมค่ะ เอ่อที่สัมภาษณ์เนี่ยก็คือสัมภาษณ์ที่เดียวกับวีซ่าท่องเที่ยวเลยค่ะทุกคน มันเป็นแบบที่เดียวเลย ระหว่างการต่อแถวก็ได้ยินหมดเลยนะคะ ว่าใครผ่านใครไม่ผ่านอะไรเงี้ยแต่เหมือนรอบเนี้ยที่เราไปอะเนาะเราก็รู้สึกว่าเออไม่ได้กดดันเท่ารอบตอนไปสัมภาษณ์ท่องเที่ยวเพราะว่ารอบเนี้ยเออทุกคนก็แบบดูผ่านกันเยอะดีนะอะไรอย่างงี้ ก็เลยโอเค สบายใจไปเปราะหนึ่งนะคะ trick ค่ะ เวลาที่เราเจอท่านทูตนะคะคำถามแรกเลยค่ะ ก็แบบ Hi good morning how are you อะไรอย่างงี้เลยนะคะ แบบทักทายให้เขาไปเหมือนแบบเออเราแบบเออ เป็นคนน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ให้เขาแบบเออเด็กคนนี้น่ารักจังเลยทักทายเขานะคะ ทักทายไปเลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ ยื่นพาสปอร์ตไปค่ะ พอเรา good morning เขาแล้วเนาะยื่นพาสปอร์ตไปแล้วค่ะ คำถามที่เราโดนนะคะ เป๊ะมากทุกคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาถามเราว่าทำไมถึงอยากไปเรียนที่บอสตันโอเค เราก็ตอบตามที่เราเตรียมมา แต่เป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน ตอบเป็นภาษาอังกฤษดีค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นฝึกกันมานะคะ ก็แบบเออลองไปฝึกกันมา ลองไปแบบ ลองไปจดฝึกแล้วก็ตามนั้น แต่อย่าแบบอย่าเหมือนท่องนะคะ ถ้าเหมือนท่องอ่ะ มันก็จะแบบไม่ smooth เนาะ เหมือนตอบให้แบบเป็นชีวิตเราจริงๆที่เราจะไปจริงๆ แล้วเขาก็แบบพอถามเราเสร็จเนาะเขาก็แบบถามเรื่องของน้องแล้วเขาก็ถามเออสองคนเนี้ยไปเรียนคอร์สต่างกันเหรอแล้วก็บอกว่าใช่ แล้วเขาก็เลยมาถามว่าเออแล้วเรียนคอร์สเท่าไหร่เขาบอกเราก็บอกเออหกเดือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ของน้องก็เลยโดนต่อว่า แล้วจบคอร์สมาจะไปทำอะไร แล้วก็ถามถึงเรื่องสปอนเซอร์ เราก็บอกว่าโอเคสปอนเซอร์คือคุณแม่ ซึ่งเราเนี่ยเอกสารทั้งหมดที่เราเตรียมมาที่สปอนเซอร์มันจำเป็นที่ต้องเตรียมเพราะตรงนี้แหละ ถ้าเกิดเขาถามถูกไหมคะ เราก็จะสามารถเอาให้เขาดูได้เลย แต่ตรงเนี้ยของเขาก็ไม่ดูเขาแค่ถามว่าใครเป็นสปอนเซอร์เราก็บอกโอเค คุณแม่เราเป็นสปอนเซอร์เรามีเอกสาร statement นะ จะดูไหมเขาก็แบบไม่เป็นไร แค่นั้นเลยค่ะทุกคน จากนั้นเขาก็พิมพ์อะไรอีกแล้วไม่รู้ แล้วเขาก็ยื่นพาสปอร์ตกลับมาให้เราทุกคนสองเล่ม แล้วก็แบบเฮ้ยไม่ได้เหรอ อ๋อ เราตกใจเอง เขายื่นพาสปอร์ตกลับมาให้เราเอาไปจ่ายเงินค่ะทุกคน นั่นก็แปลว่าเราได้นะคะ ก็คือ ยื่นพาสปอร์ตกลับมา ให้เราเอาไปจ่ายเงินฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะคะ ไม่ต้องตกใจนะทุกคน ถ้าใครโดนยื่นพาสปอร์ตเหมือนเรา ก็คือเราผ่าน เราไม่ได้ไม่ผ่าน แต่ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติใครไม่ผ่าน เขาก็อาจจะยื่นกลับมาเหมือนกัน ให้เรานะคะ ถามไปเลยว่า เออทำไมไม่ผ่าน ให้เราแบบให้โอกาสเราได้ไหม เราอะวางแผนเอาไว้แล้วนะว่าเราจะไปเรียนอ้อนวอนไปค่ะทุกคน อันนี้คือแบบพี่พี่สถาบันก็แบบ brief ให้เรามานะแบบเออถ้าไม่ผ่าน ก็แบบให้อ้อนวอนเขานิดนึงนะให้แบบเออให้เราผ่านหน่อยเราแบบเออ เราเตรียมแผนแบบมีจุดแข็งในการเตรียมมาเยอะมากเลยนะอะไรแบบนี้นะคะ ก็อ้อนเขานิดนึงไทยหรืออังกฤษก็ได้ แต่ในกรณีเราก็คือเราผ่านเนาะตรงนี้ก็คือไม่ต้องใช้ เขายื่นกลับมา เอาไปจ่ายเงินนะคะ ตรงฝั่งตรงข้าม ซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยของเราในตอนนั้นมันคือห้าร้อยสี่สิบบาท ทุกคนห้ามเตรียมห้ามลืมเตรียมเงินสดไปนะคะ จริงๆก็เตรียมไปคนละ สองพัน บาทก็ได้ไปเผื่อไว้ก่อนเพราะตรงนั้นมีทอน เอาไปเกินดีกว่าขาด เตรียมไปเลยค่ะคนละประมาณ สองพัน บาทก็ได้เพราะอย่างเราก็เตรียมไป สองพัน บาท แต่พอไปยื่นเนี่ยก็คือห้าร้อยสี่สิบบาทต่อคน จากนั้นนะคะ พอเตรียมเสร็จจ่ายเงินเสร็จ เขาจะให้ใบเสร็จแบบนี้มาค่ะทุกคนให้มาสองใบนะคะ ใบแรกนะคะ ให้เราเอากลับไปพร้อมกับพาสปอร์ตไปยื่นที่ช่องท่านกงสุลท่านเดิมนะคะ เขาก็จะเซ็นลายเซ็นมาให้เราสองใบ ใบแรกเขาเก็บเอาไว้ อีกใบหนึ่งให้เราเก็บเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นหลักฐานว่าเราเนี่ยจ่ายเงินแล้วนะเรียบร้อย จากนั้นรอค่ะทุกคนรอพาสปอร์ตกลับมานะคะ รอประมาณสามวันเหมือนเดิมก็ได้พาสปอร์ตกลับมาทุกคนลุ้นอีกค่ะว่าได้กี่เดือนได้กี่เท่าไหร่ก็ได้หนึ่งปีนะคะ เป็นวีซ่าเรียนหนึ่งปีค่ะทุกคน ก็ถ้าใครฟังคลิปนี้จบแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการขอวีซ่านะคะ ถ้าใครมีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้ข้างใต้ล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะคะทุกคน แล้วก็คลิปต่อไปมีแน่นอนค่ะ แล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องอเมริกาเยอะแยะมากมาย เพราะว่าเรากำลังจะเดินทางกันแล้วทุกคน ทุกคนจะใกล้เห็นเราอยู่ที่อเมริกาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ